Yeah ต้องเป็นเด็กฝึกรัก อาจยังไม่เก่งนัก
โออิชิชาคูซ่า ชาเขียวซ่า มีดี
ตามที่ออเดอร์เลยครับคุณลูกค้า กูใส่ลูกชิ้นให้มึงด้วยเนี่ย
มึงป้อนกูดิ กูเจ็บอยู่
มึงเจ็บขาไม่ได้เจ็บแขนในเปอร์แดกเอง
แล้วใครทำกูเจ็บอ่ะ
มึงเลิกเวอร์นะ มึงแค่เท้าพลิก ไม่ได้ขาด้วน
เร็วๆดี
ไอ้สัตว์
ก็กูหิวอ่ะ
เร็วๆดีกูหิว
ใจเย็นๆอ่ะกูให้2ชิ้นเลยเนี่ย <laughs> มีรูด้วย <laughs> อร่อยป่ะ
อร่อย เฮ้ย เอาดีเอาดี
เอ้ย
เฮ้ย
มึงทำผมทำไมเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ผิดด้าน
เอาดี
ผิดด้านโทษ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  น้องเปิร์เก่งมากครับ
มันเค็มๆวะ
ฝ่ายค้าน ฝ่ายเสนอ ฝ่ายเสนอ ฝ่ายค้าน ฝ่ายเสนอ
ม่อน เราขอโทษนะ
ทำไมไม่บอกเราก่อนอะ
ก็เราพูดไปแล้วไงว่าเราไม่กล้าบอกว่าเราชอบกีฬาสีอะ เรากลัวม่อนจะโกรธเราอะ
ทำไมไม่บอกว่าจะขึ้นโต้วาทีอะ
เราจะโทรบอกม่อนแล้วนะแต่ม่อนไม่รับอะ แต่เราก็พิมพ์ข้อความหาม่อนอยู่นะ ม่อนไม่เห็นหรอ
ม่อน คือว่าเราต้องขึ้นโต๊ะวาทีอะ ครูป่านขอร้องมา อย่าเพิ่งโกรธเราเลยนะ เราขอโทษนะ
โอเค เราก็ผิดเหมือนกันแหละ เรามัวแต่อยู่กับความคิดของตัวเองอะจนเราไม่สนใจความคิดของคิมเลย ต้องขอโทษคิมเหมือนกันนะ จากนี้ไป ถ้าคิดอะไรก็พูดกันตรงๆนะ ไม่ต้องฝืนตัวเองให้คิดเหมือนเราก็ได้
โอเคครับ
งั้นแบบนี้นี่ คือหายงอนแล้วปะ ไม่ได้งอน
ฝ่ายเสนอ ฝ่ายเสนอ
Perfect.
และนี่ก็คือสีหน้าของคนที่ภูมิใจในผลงานตัวเองนะครับ
อย่าแซวดี นี่มันครั้งแรกเลยนะเว้ย ที่กูรู้สึกเหมือน ได้ทำอะไรสำเร็จอะ ขอกูภูมิใจหน่อยไม่ได้ไง
กูไม่ได้ว่าอะไรเลย เพราะกูก็ภูมิใจในตัวมึงเหมือนกัน แฟนใครวะ โคตรเก่งเลย
ขอบคุณนะ
ขอบคุณอะไรอ่ะ กูช่วยอะไรมึงได้ที่ไหน กูผสมสีก็ผิด แปะกระดาษก็เบี้ยว ต้องให้มึงคอยมาแก้
แต่เราก็ทำมาด้วยกันใช่ปะล่ะ
งั้นกูเองก็ต้องขอบคุณมึงเหมือนกัน ปกติกีฬาสีมันไม่เคยมีความหมายอะไรกับกูเลย กูนึกไม่ออกเลยว่าอีก10 ปีข้างหน้าถ้ากูโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วกูมองย้อนกลับมา กูจะมีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับกิจกรรมนี้บ้าง คงไม่มีอ่ะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วล่ะ จากนี้ไปถ้ามีใครถามถึงความทรงจำเกี่ยวกับกีฬาสี กูก็ตอบได้ว่าอย่างน้อยปีสุดท้าย กูก็ได้ทำสแตนกับแฟน แล้วมันก็สนุก แล้วก็ดีมากๆด้วยนะ
ไม่ใช่แค่ดีอ่ะ มันโคตรดีเลย
นี่แหละคือสิ่งที่กูต้องขอบคุณมึง ขอบคุณที่เข้ามาทำให้อะไรๆในชีวิตที่กูอาจจะละเลย หรือไม่เคยเห็นค่า แต่มึงกลับทำให้มันมีความหมายขึ้นมา ขอบคุณนะ
งั้นคงไม่ใช่แค่มึงฝ่ายเดียวหรอก ที่ต้องขอบคุณอะ
เธอคือความรักที่ขาดหายไปความสุขที่ฉันไม่เคยเข้าใจ ก็เพิ่งจะรู้ว่ารักดีอย่างไรโชคดีแค่ไหนที่ได้มีเธอเติมเต็มชีวิตที่ขาดหายไปก่อนไม่เคยคิดว่ามันจะดีได้มากเท่านี้แค่ได้เรียนรู้ได้เริ่มได้รักเธอถ้าไม่มีเธอฉันคงไม่เข้าใจ
คะแนนเป็นเอกฉันท์แล้วนะครับ ปีนี้โรงเรียนเราจะจัดงานกีฬาสีต่อไปนะครับ
ดีละอุตส่าห์นัดว่าจะโดดกีฬาสีไปเที่ยวห้างแล้วเนี่ย เกือบอดไปแล้ว
กีฬาสีอะมันมีไว้โดดเรียน ใครมันจะอยากไปยกเลิกกันวะ
โอ้ยพูดถูกเลยเพื่อน
รออะไรอยู่เพื่อน
โอ้ทักทักเอ้ยไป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  โดด
แล้วนี่มึงคิดหรือยังว่าอยากจะเข้าคณะอะไร ใกล้จะเปิดรับสมัครกันแล้วนะ
EP หน้าถึงเวลาที่ผมกับกิจจะต้องคิดถึงเรื่องอนาคต ส่วนคิมกับม่อน
คิมไม่ได้เป็นแฟนคนแรกของม่อน
กลับต้องคิดถึงเรื่องอดีต
เขาเป็นคนยังไงอะเขาหลอกเราไหม
มาติดตามความรักของพวกเรากันนะครับ
เธอคือความรักที่ขาดหายไปความสุขที่ฉันไม่เคยเข้าใจ ก็เพิ่งจะรู้ว่ารั ได้อย่างไรโชคดีแค่ไหนที่ได้มีเธอ
เติมเต็มชีวิตที่ขาดหายไปก่อนไม่เคยคิดว่ามันจะดีได้มากเท่านี้แค่ได้เรียนรู้ได้เริ่มได้รักเธอถ้าไม่มีเธอฉันคงไม่เข้าใจ
ความสุขที่ฉันไม่เคยเข้าใจ ก็เพิ่งจะรู้ว่ารักดีอย่างไรโชคดีแค่ไหนที่ได้มีเธอ
เติมเต็มชีวิตที่ขาดหายไปก่อนไม่เคยคิดว่ามันจะดีได้มากเท่านี้ แค่ได้เรียนรู้ได้เริ่มได้รักเธอถ้าไม่มีเธอฉันคงไม่เข้าใจ